บิสมิลลาห์ครับผม นะครับ ก็ ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรนะครับ ลับคมก็คุยเรื่องลับคมปัตตาเลี่ยนเนี่ยนะครับ นะครับ วันนี้มี เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ เรื่องของการลับคมนะครับผม นะครับผม ฟันปัตตาเลี่ยนนะครับ ลับเปิดปากนะครับ ลับเปิดปาก ลับคม ลับคมเปิดปากนั่นเองนะครับผมนะครับ นะครับ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้ เคยลับหรือเพิ่งหัดลับใหม่ๆก็ทางนี้นะครับผม มีจานลับคมจำหน่ายนะครับผม บางท่านถามว่าจานอะไร จานแบบไหนเหล็กอย่างไรนะครับผม นะครับทักหลังไมค์เข้ามานะครับเหล็กธรรมดาก็ไม่ต้องไปลับหรอกครับ นะครับโยนทิ้งไปได้เลยนะครับผม นะครับเหล็กมีหลายแบบหลายเกรดหลายขนาดนะครับ เรื่องของเหล็กนะครับ ค่อยว่ากันเรื่องต่อไปนะครับ หลังจากนี้นะครับ เหล็กหล่อมีหลายเวอร์ชั่นนะครับ <laughs> เหล็กธรรมดาเหล็กหัวแดงหัวร่ม หัวเขียวหัวฟ้าเหล็กอุตสาหกรรมนะครับ เรื่องของเหล็กก็มีหลากหลายมากมายครับ เรื่องของเหล็กไปก่อนเอานี้เรื่องนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผม นะครับทำเครื่องหมายไว้นะครับ ผม mark เครื่องหมายนะครับเมจิ mark ไว้ จะให้รู้ว่าเราเนี่ยลับคมทั่วชิ้นงานหรือไม่นะครับผม นะครับผม หนึ่งจานนะครับผมจานลับคมนะครับสอง ซิลิคอนคาร์ไบด์นะครับผงลับคมนะครับ ทานะครับทาไว้นะครับผมแล้วก็ เมจินะครับผมมาเครื่องหมายไว้นะครับผมปักหมุดที่หนองจอกลับคมนะครับหนองจอกลับคมนะครับผมเข้า Google พิมพ์ว่าหนองจอกลับคมมีเส้นทางมีเบอร์โทรนะครับหรือว่าโทร 081 นะครับ848 2672 นะครับผมบริการลับคมฟันปัตตาเลี่ยนเปิดปากแบบใหม่ๆแบบนี้นะครับ ลับเสร็จแล้วก็ ใส่กล่องบรรจุแล้วก็จำหน่ายนะครับผม บริการรับจ้างรับนะครับผมแล้วก็ปัตตาเลี่ยนเก่าก็รับจ้างนะครับแล้วก็ใช้บริการกันได้นะครับปัตตาเลี่ยนเก่าก็ใช้มานานก็มาลับคม นะครับผมเพิ่มเติมได้นะครับผมอ่ะครับผม อ่ะนะครับผม นะครับผม นะครับ นะครับผมเมจิหมดนั่นคือหมดนะครับ มาร์กไว้ทำเครื่องหมายไว้ทั่วหรือไม่นะครับ แต่มองตาเปล่าอาจจะเอ๊ะทั่วยังเนาะนะครับผม อันนี้ไม่ต้องเอ๊ะนะครับเพราะว่าเมจิ นะครับผมเมจิหมดใสเงากริ้งวับ ก็ ใช้ได้นะครับ นะครับผมส่วน ลับนานลับไม่นานอยู่ที่การสึกลงไปมากน้อยนะครับ อยู่ที่ว่า ฟันปัตตาเลี่ยนของเราเนี่ยนะครับ มันบางขนาดไหนตรงนี้นะครับ ตรงซี่ฟันบาง ยิ่งลงต่ำๆก็จะบางก็จะแหลมนะครับ แหลมก็สั้นลงสั้นลงสั้นลงนะครับ สั้นลงมากๆก็ สามารถที่จะ คมก็ทำให้หมดคมได้โดยการ ลับข้างหน้าให้สั้นนะครับ ที่แหลมออกไปนะครับ ก็หมดคมนะครับผมเรื่องของการ ฟันปัตตาเลี่ยน นะครับ ตัดแต่งนะครับผมปัตตาเลี่ยนตัดแต่ง กันขอบนะครับกันยังไงให้คมนะครับ ก็คือว่า นะครับ แต่งปลายให้สั้นลงนะครับผมให้ค่อนข้างชิดกันนะไม่ชิดมากชิดมากมันจะกินเนื้อจะบาดเนื้อนะครับ แล้วก็ตัดเล็มปีกนะครับผม ลบปีกซ้ายขวาออกให้ฟันบนฟันล่างวิ่งแล้วอยู่ในเสมอกันไม่ให้มีฟันเหลื่อมล้ำนะครับผมนี่คือเทคนิคแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมายนะครับผมก่อนนำมาใช้กันดูนะครับผม นำมาใช้กันดูนะครับสำหรับท่านที่ มือใหม่หัดลับนะครับ สงสัย แบบไหนอย่างไรประการใดนะครับ ก็ทักเข้ามาถามส่วนตัวได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ตามนั้นเลยนะครับผม 0818482672 ครับผม